โอเค โอเค อันนี้เป็นกระเป๋าที่ลูกค้าส่งกลับมานะคะ เหตุผลคือแจ้งว่า อ่ากระเป๋าเปลี่ยนรหัสไม่ได้ อันนี้รหัสศูนย์ศูนย์น่าจะเป็นรหัสเปิดกระเป๋าตั้งค่าจากโรงงาน อ่ะ ลองเปิดก่อนค่ะ โอเค เปิดได้ อ่ะ วิธีการเปลี่ยนรหัสนะคะ ตัวนี้ รุ่นนี้สังเกตตรงสลักตรงนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ช่างทำให้ค่ะ อ่ะ โอเค กด กดค้างใช่ไหมคะ
กดค้างก็ได้
กดค้าง แล้วก็ยังไงต่อเอ่ย
ก็ อ่าตั้งรหัสเลยครับ
ก็กดค้างอยู่ อ่า
ผมจะตั้งเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อ่าศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ
แล้วก็ปล่อยครับ
ค่ะ
ปล่อยแค่เด้งหนึ่งที
อ๋อ ให้จิ้มอีกหนึ่งทีให้ดังแก๊กนะคะ
ครับ
อ่า แล้วเดี๋ยวลองปิดดู
แล้วก็ปิด อันนี้ลองใช้เป็นรหัสเก่าครับ จากศูนย์ศูนย์ศูนย์
อ่ะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์เปิดออกไหม
ไม่ออกครับ
โอเค แล้วลองรหัสใหม่ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
นี่ครับ
อ่ะ โอเค เรียบร้อย อันใบนี้สามารถเปลี่ยนรหัสได้นะคะ เปลี่ยนได้ตามปกติ โอเค